สวัสดีจ้าทุกคนพบกับบอสซัมอีกแล้วจ้า
ใช่
ถึงเวลาที่รอคอยแล้ว
ช่วงสุดท้ายของ Final Stage
Boys Planet อ่ะ
Yeah ของ
ของ Boys Planet
แย่งกันพูดมาก
ใช
เออ
่
กับการประกาศผล top เก้า ก็คือ line up debut
ใช่
จะเป็นใครอะไรยังไง
โอ้ยฉันตื่นเต้นไปหมดแล้ว ฉันกลัว
เราจะได้ดูพร้อมกันที่นี่
อืม อ่ะอย่างที่
ที่ไม่ใช่ทีเดียว
<laughs>
อย่างที่บอกว่าคะแนน final เนี่ย มันมีการเหวี่ยงแน่นอน คาดเดาไม่ได้
สุด
เอาจริง
เธอฉัน ฉัน ฉันนอยแตกทุกปี เพราะว่ามันจะต้องมีใครที่แบบว่าหลุด
ๆอือฮึ
ๆอืม
นะ
มันต้องอย่างนั้นแหละ
เออ
ก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นไปยังไง
อือหือ
อืม
พร้อมหรือยัง <laughs> ถ้าพร้อมแล้ว let's go
ไปเลย ไปเลยเร็ว Final เซ็งบางสูง แกเปิดไอ้นี่ปะเนี่ย ซับภาษาไทยปะเนี่ย อันนี้ไง
นี่ไง มันช้าไหม
ก็คือจะเริ่มที่จาก มันก็จะเริ่มจาก top แปดก่อนเนาะ
อ่าอ่าอ่า
อืม อ้าย
อะไร
ตื่นเต้น
เฮียอุ๊ยขอโทษใจไม่ดีค่ะ ใจไม่ดี ใจเสียแล้วเอายาดมมาสิ
เออ อย่าได้ดม
มือเปียกหมดแล้วเนี่ย แม่เอาดีๆ เครียดกู
อย่าเม็ดเยอะ
แล้วแกวีนทำไม
โอ้ โห
อ้าย
อ้ายหล่อมาก
รอ
หล่อมาก
เฮ้ยอันนี้คือประกาศผลเลยใช่ไหม
จะมาละจะมาแล้วจะมาละ
ใช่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  อันนี้อันดับแปดก่อนเนาะ
Zero Base One
สิบ อ่า
นี่คือชื่อวง
อ๋อ Zero
อ่า zero
นี่คือชื่อวง
ตัวตัวย่อคือตัว Z ตัว B แล้วก็เลขหนึ่ง
zero
zb1
อ่า
ถูกต้อง
zb1
โอ้
แซบวัน
แซบ
ย
แซบ
แซบวัน
แซ่บวันรัชดา
ร้านยำ
รู้เลยเธอชัวร์
โอ้
เก้าล้านเลยเห
เก้าล้าน
เก้าล้านเก้าล้าน
รอ
รวมทั้งหมดปะ
ระดับโลก
โอ้ยเจลงมา
ร้อยแปดสิบสี่
ร้อยแปดสิบสี่ประเทศ เนี่ย เนี่ย มันอย่างเงี้ย มันชอบอย่างเงี้ย
เม็ดนะ
เออ
ค่ะก็ประกาศเลยค่ะพี่
อย่า อันดับแปดแล้วแม่
อันดับแปด คนแรกที่จะเข้าสู่ line up debut
คนแรก
โวคอลเหรอ
vocal เหรอ
อุ้ยอ้าย
โอ
โบคอล้
ยภารกิจ Battle Mission Final Battle Battle Mission ได้ตำแหน่ง vocal
รับตำแหน่ง vocal อุ้ยนุกุเซโยได้รับความสนใจเนื่องด้วย visual อ่า
เฮ้ ย
ก็มีหลายคนนะ
กระดาษไม่ได้ดี
ไม่ง่ายขึ้นเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แรงมาก โอ้ยแต่พี่ jiwoong ไป top แปดเลยนะ
โอ้หล่นไปแปดเลยนะแกฉันไม่ได้พูดเลยฉันมือสั่นเลย โอ้ยเป็นจะแตก
โอโม
มือสั่นเลยแม่
มันเบี่ยงมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ก็เข้า
คือคือคืออันดับไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เข้าขอแค่นี้ไม่คือตอนนี้ไม่ซีเรียสเรื่องอันดับเลย
คนแรกเข้าไปแล
คนแรกก็คือพี่
้ว
jiwoong
โอ
daddy ของวง้ตำแหน่ง
ย
daddy โอ้ย
ไม่ฉันดีใจฉันดีใจมากฉันดีใจมาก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 ตอนนี้ฉันรอลุ้น
คือไม่ได้ประกาศว่าเป็น K group G group คืออยู่ก็พูดชื่อขึ้น
ใช่
เออ
มาเลยนะ
คือคือนี่แบบคิดว่าแบบน่าจะแบบมีอะไรพูดอะไรนิดอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
K group คนแรก ก็คนแรก
คนแรกแก
หนึ่งล้าน
สามแสน
ฉันคือหนึ่งในนั้น
เลิศ ขอกราฟนะคะเชิญ กราฟมาหน่อยค่ะ
โอ้โหดูดิจากอันดับสาม
อุ้ยจากอันดับสามมาที่อันดับแปดแรง
กราฟ
เออ
มาก
แก
เอาจริงอะไรก็เกิดขึ้นได้
มันเบียดเบียดเบียดอ่ะเนี่ยอันปากฉันไม่นี่ละมัน
มันเบี่ยง
มันเหวี่ยงมาก
เหวี่ยงแบบ แล้วใครที่เบียดขึ้นไปอ่ะใครอ่ะคือแม่คือโอ้
เออ ว้าย
ย
แม่ให้
โอ้นี่ ต้องเข้า
มามาต่อที่อันดับเจ็ด
อันดับเจ็ดแล้ว
เครียด
เครียดอันเชิญยาดม
อันเชิญจะดม
เจลลี่ป๊อป
อุ้ยเชอรี่ป๊อป
ไม่เขาพูด Cherry Pop หรือ Hot Summer หรือเปล่า
อะไรอ
Cherry Pop
ไม่ ไม่ใช่หรอ
โอ้ย
เจอรี่ป๊อปไม่ใช่หรอ คืองูเกาหลีเลยนะ
แน่ขึ้นนี่เลยเพลง
เออเห็นไหม
Hot Summer
ว้าย แรงเกิน
อันขอดมยาก่อน
ว้าว้า
เคตา
อุ้ยเคตะ
ว้าย
ฉันเครียด
โอ้ ว้าวคิวบีเข้าแล้ว โอ
อันดับเจ็ดก็คือก gyubin
้
เออ
ว้า
โอ้ยดีใจกับน้อง
ว โอเค
โอ้ย
เป็นเคกรุ๊ปสองคนแล้ว
ใช่
เออ แรงเกิน
อืม
อืมเดาไม่ได้เลยนะ
โอ้ยคุณจะมา
โอ้ย
พอดีใจ
น่าจะเป็นเพื่อนกัน
เออ
อื โอ
โอ้
้
ย
อย่าร้องคือสองคนที่ผ่านมาคือเป็นคนสองคนที่อยู่ใน top เก้า
อืมอืม
อันดับดีมาตลอด
อุ้ยจีมาอุ้ยจีมาอุ้ยจีมา ก่อนอื่น เฮ้ยฉันแปลถูกด้วย
คำเดียวอีดอก
ขอบคุณนะที่ช่วยแปล
เจ็ดอุ้ย
โอ้ยที่เดิม
อืม
หกหกเจ็ดเจ็ด
เออ อันดับคือเป็น
เป็นเลขตองไม่ต้องไม่ใช่ตองเลขคู่ double อืม
เออ แบบ
อันดับคือกราฟก็นิ่ง
แต่ว่า
อืมอืม
อยู่นะ
สม่ำเสมอ
อืมสม่ำเสมอ
เออ
อืม
อ่ะมาอันดับที่หก
หก
เด้อ
เด้อ
เขาบอกว่าเคยได้ All Star ด้วย
ใช่
All Star
ใครอ่ะอาจจะจำไม่ได้แล้วมันนานมาก
เออใช่ เจเหรอ
เจก็ได้ All Star
เออ
พี่หุย
zero base one으로
ฉันไม่รู้
육 위 연습생을 공개합니다.
ขอคำใบ้หน่อยค่ะ
ออกสตาร์ไง
ขอบคุณมาก
ขออีกอันหนึ่ง
<laughs> อย่าจับบ่อยได้ไหมมัน มันให้ความหวังอ้าย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
คนที่จับสามสี่คนมันจะโอ้ย มีเจแทแลแล้วใครอีก
ไทยแลนด์หรอ เป็นไทยแลนด์ได้ All Star หรือเปล่า
เครียดเครียดเครียด
โอ้ยจับสองคนแก ชอบแทแล ไม่เอาฉันไม่ไม่เดาหรอ
เอ๊ะ ไม่ไม่ไม่จริง
มีจริงจะหลุดมาก
คือจะเบี่ยงเหรอ
นี่สองรอบ
ทำไงอะ
เห็นไหมฉันบอกแล้วฉันบอกแล้ว
ใจเย็นใจเย็นนะ
ได้ vocal มาแล้ว
โอ๊
ได้ vocal มาแล้วไทยแลนด์ถือว่าแบบ
ย
เป็นหนึ่งในมามืดนะเพราะว่าช่วงหลังคือมาแรง
เออเป็น มา
ใช่
มาก
พุ่งเลย
ใช่ใช่ใช่
มาพุ่งมาก แล้วน้องก็ทำผลงานได้ดี
โอ้ยรักเยอะมาก
มามาดูกราฟกันหน่อย
ล้านสาม
จริงๆก็ยังไม่ได้ห่าง
คะแนนแบบเออคะแนนห่าง
เออคะแนน
กันมากนะหลัก
กันไม่เยอะเลยอะ
ห่างหลักหมื่นอ่ะ
หลักหมื่นนะเนี่ยกราฟคือแบ
อ่า
อุ้ย
บดีมากเลยสิบเอ็ดเจ็ดสี่หกคือแบบ
อ่ะมาที่อันดับห้า
ห้านะตอนนี้
ห้าแล้ว
ตอนนี้ยังไม่มี G Group
ใช
ใช่
มัน่แรงไป
มันแรง ขนลุกไปหมดแล้วตอนเนี้ย
เออ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เดาไม่ออกเลยว่าเป็นใคร
เออเดาฉันฉันมีเดาละ
แสดงตอนนี้
แก คาริสม่าแม่มันจะเป็นใครล่ะ
อุ้ย
ให้กันได้ไหม
เขาจะเป็น K Group กันยาวๆเลยเหรอมันแรงไปไหมอ่ะพี่สาวเกาหลี
เป็นปกติอยู่แล้ว
โอ้ยคืออะไร
แต่มันมีพัฒนาการมีพัฒนาการ
พัฒนาการขึ้นเรื่อยๆคะแนนเพิ่มขึ้นเรื่อย
อุ้ย ฉัน
เขาวิเคราะห์กันฉ่ำอยู่นะ
ฉัน ricky ต้องมาละ
เขาวิเคราะห์กันฉ่ำอยู่นะ
ณจุดนี้
เคตาหรือเปล่า
สับที่สี่ทำไมอ่ะ
เออ เอาหลับที่ห้าค่ะตากล้อง
เออ แกว่าจีไหม
ฉันว่าจีต้องมาละ
มันนานเป็นพิเศษนะ
박건욱입니다.
เห็นไหม
แรงมาก
เห็นไหม
แรงมากแรงมาก
ขึ้นแบบ ขึ้นแบบ
แรงมาก
ขึ้นแบบโอ้ my god
ว้ายว้ายว้าย
ฉันเริ่มเห็นฉันเริ่มเห็น
ว้าย
ฉันเริ่มเห็นแนวของวงละ
ว้าย
ฉันเริ่มละฉันเริ่มเห็นแนวของวงละ
ว้ายฉันช็อก
ฉันบอกแล้ว
คอนเซปต์ฉันเริ่มเห็นคอนเซปต์ของวงละ
ฉันบอกแล้วว่าฉันสัมผัสได้
ใช่ไหม
แม่
แม่ฉันแบบ
โอ้ my god ขึ้นมาแล้ว
แม่ gunwook ฉันโหวตฉันโหวตให้ gunwook ฉันโหวตให้ทุกอาทิตย์
โอ้ my god ดีใจด้วย
อุ้ยน้องช็อกมาก
앞으로 나와주세요.
ฉันยังช็อกเลย
ฉันก็ช็อก
โอ้ my god โอ้ my god
กรรมการอึ้งพี่ฝ่าอึ้งฉันอึ้งแกอึ้ง
빠지지 않는 그야말로 올라운더 아이돌
อุ้ยสั่นเลยอ่ะ
ดู gunwook ก็อึ้ง อุ้ยดูมือสิดูมือสั่นมากเลย้
โอ
โอ้ยแต่ตอนนี้ก็คือ
อ่ะ
มีแต่ตัวแบดๆนะ
โอ้พ่อหนุ่มแบดบอยมาก
เออ
발표식에서
เห็นไหม
พุ่งแรง
들었을 것 같은데요.
โอ๊ย
결국
แต่ตอนนี้คืออันดับที่สี่
สี่
แล้วก็ยังไม่มี G Group
각인시키
แกฉันเครียด
그 때문일까요?
ลูกชายฉันยังไม่มาเลย
ใครดีนะ
<laughs> โอ๊ย อ้าย ฉันเครียด
파이널 글로벌 투표 결과 사 위를 기록한
โอ้ย
ต้องจีละอันเนี้ยต้องจีละ
เออต้องจีละ
ต้องจีแน่ๆ
ต้องเป็น matthew ต้องมาละ
최종 top nine 사 위 자리에 앉을 주인공
แมทธิวลูก ฉันทำลายข้าวของแล้วนะ
matthew ต้องมาละ
높은 순 리키입니다.
แรงมากฉันบอกแล้วฉันบอกแล้ว
แกละ matthew ละ
ฉันบอกแล้วว่า ricky ต้องพุ่ง
ใครโย
matthew
แล้ว matthew ว่า
matthew อ่ะ
ว้าวพุ่งแรงมาก
อันดับมันแรงเกินอันดับมันเหวี่ยงสุดๆ
อ่ะอย่างไรตอนนี้มีจีคนละหนึ่งคน
ทุกคน
แก หัวใจฉันเต้นแรงเกินไปแล้วนะ
ฉันก็เต้น
หัวใจฉันเต้นเร็วเกินไปแอปเปิลเตือน
โอ้ ย
อุ้ย ricky เขามั่นใจด้วย
เออแต่แต่ก็ดีใจนี่ก็ชอบ ricky
ก็ดีใจแต่
แต่ตอนนี้เหลือที่หนึ่งสองสามแล้วก็ที่เก้า
สี่ที่เท่านั้น
전 세계 스타 크리에이터의 사랑을 받고 있는 ricky 연습생.
โอ้ยมันแรงเกินอ่ะฉันฉันรับไม่ได้
ricky
อุ้ย
จากแปด จากแปดขึ้นมาสี่
อันดับคือไต่ขึ้น
ใช่
เออ
คือกราฟกราฟสวยมาก
กราฟสวย ตอนนี้เป็นวงที่ charisma แบบแน่น
อืมอืม
แรง
แน่นมาก
โอ้พอหนุ่มแบดบอยเลยอะ
อืม
ๆบอกเลยว่าแบบ
เริ่มเห็นแนวทางคอนเซ็ปต์
อืม
ใช่ คอนเซ็ปต์แบบเริ่มชัด
ตอนนี้คือ
มา
อันดับสาม
top สาม
top three แล้ว
เข้ามาแล้ว และตัวเต็งก็คือ
เราจับมือแล้ว
ยังมีอยู่เยอะ
เยอะ
matthew
อ่ะเขาจับละ matthew yujin
백칠십만 이천백칠십사 점을 받아 삼 위로 데뷔를 확정지었습니다.
ฉันเครียด ฉันเครียดมาก ฉัน แม่คะแนน เมื่อกี้ล้านห้า อันดับสามล้านเจ็ด
มันขึ้นละ
และทุกการประกาศ อยู่ใน top เก้าตลอด
ท็อปเก้าตลอด
อืม
ก็คือ matthew yujin เนี่ยแหละสองคนนี้
แก ฉันว่าล่ะ
จะเป็นใคร matthew yujin matthew yujin
ฉันจะร้องไห้แล้วนะ
เฮ้ย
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 แรงเกิน
เฮ้ย
แกอะไรเนี่ย จริงๆก็ได้อะจริงๆก็ได้ ทำไมดิ ฉันเครียด
แล้ว
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
ได้จริงกูมาอีกคนแล้ว
โอ้ my god
แกฉัน ฉัน
นั่นก็หมายความว่า
ฉันดีใจมาก
แต่นั่นก็หมายความว่า yujin อาจจะตก เพราะที่หนึ่งที่สองก็น่าจะเป็น
อืม แต่ก็ไม่แน่นะ
อย่าคิดว่าที่หนึ่งที่สองจะไม่สั่นนะจ๊ะ
ประวัติศาสตร์มีให้เห็นแล้ว
ไม่จริง
โอ้
ไม่จริง
ย matthew ลูก
ประวัติศาสตร์มีให้เห็นแล้ว
matthew ลูก
โอ้ my god พุ่งแรงมาก เรามีจีกูแล้วสองคนทุกคน
เอ้ ย
จากที่เกา
จากที่เก้้า
แต่ก็คืออยู่ใน top เก้าตลอด
ใช่ใช่ใช่คือไม่หลุด
เออ
น้องเริ่มจากอันดับที่ค่อนข้าง
ที่จะดี
สูงอืม
อืม
แล้วมันก็แบบ
ตกลงมานิดนึง
อืมเรื่อย
โอ้ยตอนนี้เหลือแค่หนึ่งสองเท่านั้นพี่สาว ตอนนี้ที่สองแล้วจ้ะ
ก็คือเขาจะก็จะการสองกันสองคน
ๆเขาเขาจะประกาศเออ
อุ้ย
ใช่มันต้องอยู่แล้วมันต้องอย่างนั้นไงแม่
แรงเกินเออ
ก็คือเป็น feel จับมือมงแล้วตอน
ใช
เออจับ่มือมงแล้ว
นี้เขาจะประกาศที่หนึ่งเลยอ่ะถ้า
จะพีคไหม
ไม่น่าพีค
ถ้าไม่ผิดก็คือก็น่าจะเป็นสอง center ของเรา
อ่าใช
อืม่
เพราะเขาก็จับขึ้นมือกันมาตลอด
เซนเตอร์จี
ใช่ใช่ใช่
ทีเค เนี่ย
แต่ถ้าเกิด
แต่ถ้าเกิดการผีไม่ผีผลักเขาเรียกว่าพลิกผัน
ผีผลัก เออ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
แต่ฉันว่า
อะไรก็เกิดขึ้นได้
แต่ฉันว่าไม่หลุด
ไม่รู้
<laughs> ไม่หลุดฉันไม่หลุด
มา top สอง ขอล็อก ขอล็อกเท่านั้น
ขอล็อกเลยเท่านั้นอันดับหนึ่งสอง มันจะไม่หลุดใครจะได้เป็น
เครียด
center มาดูกัน จะเป็น G หรือจะเป็น K โห เปิดเลยจ้าเปิดแผ่นป้ายมาเลย
เห็นแล้ว
ขึ้นมาเลยขึ้นมา
เห็นอะไร
สองจอไม่เขาพี่ฝ่าไงพี่ฝ่าเห็น
เลย ฉันเอ้ยฉัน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 เครียด
สังหรณ์ใจอ่ะ
เห็นไหม เห็นไหมมันไม่หลุด
โอ๊ย
absolutely
โอ้ยสิมา
โอเคโอเค โอเคเป็นแบบที่คิด
อืม
เป็นแบบที่คิดไม่พลิกโพไม่ ไม่หลุด เขาจับมือกันมาตลอดแล้วก็จับมือกันไปเดบิวต์เลยจ้ะ
อืม
อ่ะตอนนี้ลุ้นใครจะได้เป็น center
zhang hao หรือจะเป็น hanbin
ฉันเครียด top เก้า top เก้าชิงเยอะมากเลยนะ
เยอะ อ้าวไม่จริง
ฉันอยากจะติ่งหัวตัวเองโขกผนังตอนเนี้ย แก
ใครจะได้เป็น
ใคร
center
ใครจะมองร้อง
ก็คือ พี่ฝ่าพูดชื่อใครมาก็คนนั้น center
โอ้ยจริงๆเอาจริงอ่ะฉันน่ะเมย์สองคนเลย
ใช่ฉันใครก็ได้เลยฉันไม่ติดเลยผลงานของเขาทั้งสองคนมันประจักษ์อะแม่มันแบบ
ใครก็ได้
เออใครก็ได้เลย
อะไรก็เกิดขึ้นได้ฉันบอกก่อน
อย่าบอกนะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ไม่พลิกหรอก
เห็นไหมเห็นไหม
เอก ว้าย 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 มึง
แก
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ
ใช่
รายการ mnet ที่มี center เป็นคนต่างชาติ
ใช่
Oh my god Oh my god Oh my god
โอ้ my god
ดีใจมาก
โอ้ my god
แต่จริงคือใครก็ได้
ไม่คือเอาจริงๆคือใช่เป็นใครก็ได้แต่ว่าคือแอบเชียร์นิดนึงเพราะน้องค่อนข้างที่จะแบบน้อยใจในหลายๆส่วนว่าเออแบบเป็นรองมาโดยตลอดเออ
เออเป็นนางรองมาตลอด
ใช่แล้วคือแบบ ทำได้แล้วอ่ะเออ
เออ แม่จีนชีแรงเกิน
ล้านเก้า
ล้านเก้าเกือบสองล้าน แล้วคือพัง
เมื่อกี้คือ
เมื่อกี้คืออึ้งกรรมการอึ้ง
เออกรรมการอื้อของจริงเนี่ยคือทุกอย่างคือแบบขออภัยในเสียงด้วยนะเมื่อกี้ ขออภัยจริง
และอันดับสองก็คือ hanbin
ๆใช่ ไม่แต่แต่ก็ แต่ก็แบบเขาก็น่าจะแบบแชร์แชร์กันหมายถึงว่าเออมันก็ไอ้นี่แหละ
อืม
แต่ก็ดีใจดีใจกับน้องเพราะว่าเหมือนกับว่าในที่สุดก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเครียดกับ
อันดับเก้า
คนสุดท้ายของแซบบัน
เก้า ล้านแปด hanbin
ก็คือที่หนึ่งมาตลอด
ใช่
แต่มาเป็นนางรองตอน final
อืม
น้องก็ทำเต็มที่แล้วแบบอืม แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยก็คือ ยังยังได้เดย์ไงเออก็คือยังได้แสดงความสามารถยังได้แบบ
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยินดีด้วย
ใช่ยินดีด้วยมาก
คือเขาก็ยังเป็น center อยู่มาอย่างค่ำแต่แม้ต่อให้เขาไม่ได้เป็นที่หนึ่งก็ตาม
ๆใช่ อืม
เขา born to be มาเพื่อเป็นสิ่งนี้จริง
ตอนนี้เราเหลือเก้าอี้เพียง
หนึ่ง
ๆหนึ่ง
หนึ่ง
ที่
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 กับ top เก้าของเรา
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ลุ้นที่สุด
ตอนนี้มี G Group อยู่สามคน
อืม
ใช่ มี top เก้าที่เคยอยู่ก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้ยังไม่ได้อยู่ใน
จะเป็นใคร
line up อีกหลายคน
ใช่
อืม
คือเบียดกันสุดฤทธิ์
คือเพิ่มอีกที่หนึ่งไหม บนบันไดก็ได้
<laughs> แก
มามาลุ้นกันผู้ท้าชิง
โอ้
ว้าย
แกเล่นกับใจคนนะ mnet
เออ เอ้าประกาศเลยเหรอ
เขาเขาบอกว่าจะประกาศเลยนะ
เอ้า
แปลว่าไม่มีผู้ท้าชิงนะ
ไม่มีชิงเลยเหรอ
ไม่มีให้แบบลุ้นล้นอะไรเลย
เฮ้ยอ้าย
ว้าย ขอร้องเถอะ
แม่
ว้ายว้าย
ว้า
แกไม่ไม่ทิ้งจังหวะให้ฉัน
ว ว้าวจีน่าดูคาเฮโอ
โอ้ยเสียดายพี่อุ๋ยอ่ะ
อ๋อ
โอ้ยไม่คือดีใจกับ yujin แต่ก็แบบแอบเสียดายเสียดายแอบ
เออ เพราะ yujin ก็คืออยู่ top มาตลอด
อืม
แบบ top สี่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ย
มันเก้าคนมันไม่พอเนาะ
เออสิบได้ไหม
เออสิบเอ็ดก็ได้
เออสิบเอ็ดก็ได้กำลังแบบ
กำลัง
จัด line up สวย
เออ
จัด
เก้ามันบ่ได้อ่ะ
สี่สามห้าเก้า
อืม
คือตกมาค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ
อืมตัวเขาเยอะ สุดท้ายก็ได้เดบิวต์ดีใจด้วย
จริง line up ก็คือไม่ได้พลิกเท่าไหร่แค่แบบอันดับมัน
อืมอืมอืม
มัน
ใช่ใช่ใช่
เหวี่ยงมัน
สวิง
ใช่
สวิงเกิน
จริงๆก็แอบ แอบเผื่อใจ
อืมสำหรับบางคน
ไว้นิดนึงอืม
สำหรับบางคน
แล้ว
คือเขาเข้าใจแหละมันมันมีจากการโหวต
อืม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 
อืม
มันเป็นอะไรที่คาดเดาได้ยาก
แต่ตอนนี้ top เก้าคือแบบ member คือแรง
แรงตัวแรง
ค่อนข้างที่จะ อืม
ค่อนข้างจะครบ
ค่อนข้างที่จะครบ
เออ มีหลากหลายสไตล์
ใช่ และ visual ที่ค่อนข้างโดดเด่น
ใช่ใช่ใช่
มาก
มาก
ใช่
ก็คือจะเป็น Gen ห้าปะ หรืออะไร
ๆน่าจะเป็น gen ห้า
เจนห้าเออ
Gen ห้าแล้วหรอเร็วมาก
แล้วเรา gen อะไร
Gen หนึ่ง
เราอยู่มาทุกเจน
<laughs> พี่อยู่มาทุกยุค
พี่อยู่ทุกยุค
<laughs>
นะ
ค่ะ
พี่อยู่มาทุกยุคค่ะลูก
เนาะ เออ
จะได้ Gen ห้า
<laughs>
เออเขาได้ top nine ละ
โอ
แซด บีวัน
้ย และนี่คือหน้าตาที่เรารอคอยมา
ใช่
มาหลายสัปดาห์
ตั้งหลายเดือนเป็นเดือนกว่า
ใช่
นี่ K-pop boy group gen ห้า
รุ่นที่ห้า
ก็เคลมแล้วนะ
เลย
เจนห้าแล้ว
จะเป็นเบอร์หนึ่ง Gen ห้าใหม่
ค่อนข้างครบนะ เอาจริง
ครบเลย
อืมครบ
ร้องเต้นแรป
และและ
visual ภาษาได้หมดเลย
อืม ใช่
และหลายๆคนก็ควบ all rounder
อืมอืมอืม
ใช่
คือได้หมด
เดี๋ยวต้องมาดู skill วาไรตี้กัน
อ่า
อืม
축하 드립니다
เย้ congratulations ทุกคนเก่งมาก
ใช่
อืม อ่าทุกคนตอนนี้ก็คือเราได้ member ครบทางเก้าคนแล้วเราได้ทราบผลแล้ว
เก้าคนแล้ว
ของวง Zero Base One อ่า
Zero by one
อืม
ชื่อยาวมากเออ
S Z B one
อ่าฮะ
ก็จะเป็นอย่างที่พอเดาได้อืม
อ่าอ่าใช่ใช่
อืม
อย่างที่บอก
ใช่
จริงๆหลายๆคนก็คือเสียดาย
ใช
มากมากมากแต่ก็เดี๋ยวก็คงจะมีผลงานออกมาให้เราได้ติดตามแหละ
่ อือหือ
หวังว่าแล้วก็ไปรอลุ้นว่าคอนเซปต์ของวงจะเป็นอะไรยังไง
อืม
ใช
อ่าใช
อื่ม
่
คืออย่างที่บอกว่าตอนเนี้ยคือเห็นพอพอเห็นภาพ
อ่าใช่ใช่ด้วยด้วย
อืม
character ของ
อือหือ
member
อืม
อือหือ
อ่าเราก็พอจะแบบ
แล้วก็ skill ต่าง
อ่าใช่เราก็พอจะคาดคาดเดา concept วงได้คร่าวๆแต่
ๆอืม
อืม
ก็คือไม่แน่
อืม
เออก็ต้องก็ต้องรอ
อืม ถือว่า แข็งแกร่งอยู่นิดนึงอ่ะ
อ่าฮะ
แข็งแกร่ง
น่าจับตามอง
ว่าที่เบอร์หนึ่ง Gen ห้า
อ่าเขาเขาเคลมมาแล้ว
อืมจะ ไหม เขาเคลมมาแล้ว
เออ อ่ะ
ก็น่าจะเร็วๆนี้เพราะชี
อืม
อืม
ก็ทำน่าจะทำงานเร็วอยู่
อืม
ใช่ใช่
ก็เหมือนเก็บเลอก็ก็เร็วอยู่
ก็เร็ว
คิดว่าเร็วๆนี้แหละ อ่ะ
อืม
ก็ต้องรอติดตามกันนะจ๊ะทุกคน
ใช่แล้วก็อย่าลืมเราติดตาม React ถ้าน้องมาเรา
ใช
แน่
อื่ม
อ่ะก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามเราตั้งแต่ อี พีแรก
แรก
ใช่
คลิปแรกที่เราทำคือจริงๆก็แบบ จริงๆเราเคยทำ Girls Planet มาแล้ว แต่ก็ไม่คิดว่าพอมาทำ
อ่ะฮะ
Boys Planet จะมีคนดูอยู่หรือเปล่า
ใช่
แต่ก็ยังได้กระแสตอบรับที่ด
ที่ดีใช่
ี ก็ขอบคุณทุกคนที่ แบบรอ
ติดตามมา
รอคลิปเราตลอดเวล
เออ
อืม
า
ใช่ใช่
จริงๆ ถึงแม้เราจะไม่มีพูดไม่รู้เรื่องหรือไม่มีสาระ อะไรบ้าง
<laughs> เออ
ไม่มีสาระเลย
ก็ตาม
ใช่มัวแต่
ไม่มีสาระ
มัวแต่กรีดมัวแต่อะไรอย่างเงี้ยเออเน้น feel
คือเน้น feel คือเน้น feel อะไรอย่างงี้ ก็ ขอบคุณทุกคนนะ
ใช่ขอบคุณมากค่ะคำซ่ามี
อ่ะก็มารอดูว่า รายการหน้าจะเป็นอะไรไง
จะเป็นอะไรกันอะไรเพราะ
แต่เขาเริ่มหาแล้วนะ
เอ้ย
เออ อ่ะว่าจะเป็น
เรานักล่า survival อยู่แล้ว
เออใช
จริงชอบอยู่
นะ
่
แล้วรายการ
จ๊ะ
Survival อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับค่ำคืนนี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
ใช่ยาวนาน
กดแชร์ และกด subscribe กับเราด้วยจ้า
สวัสดีอันยอง
อันยอ ง